หมูครับที่เก่าที่เดิมครับขนมโตเกียวยักษ์ในเจครับเจ้าเดิมของเรามากันแล้วครับโตเกียวยักษ์ในเจครับขนมแฟรนไชส์ครับนี่เดินดูกันได้
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ
เลือกกันได้ครับ
มาดูกันครับผม
ขนมจีนลูกสาวเจ้าเก่าที่เก่าครับจัดเต็มมาเต็มครับเราไม่ได้น้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพ
และขณะนี้ผมอยู่หน้าร้านไก่เขย่าครับผม
น้ำเต้าหู้เสือทรงเครื่องน้ำเต้าหู้สาขา 3เราครับวันนี้จัดให้ท่านเลือกกันแบบแน่นสดๆกันเลยนะครับนี่เยอะแยะนะครับหรือว่านครัวแม่สนองครับนี่ท่านใดอยากจะตอบสนองไปหาเขาได้ครับลาบหมูลาบเป็ดต้มจืดแกงน้ำพริกครับตอนนี้มีแกงแล้วครับนี่มีน้ำพริกแกงมาครับแม่ไอ้นินลวกจิ้มนะครับตอนนี้เครื่องในหมูลวกจิ้มของแม่ไอ้นินมาแล้วนะครับตอนนี้มาครบเซตครับที่เที่ยวเยอะครับนี่ครับแต่ส่วนพ่อแก่ก็นอนรอนอนอยู่ใต้
พิกัดตลาดนัดคุณนายครับผม ร้านนี้ขายดีกันเลยทีเดียวครับผม ลูกค้าก็ รอคิวกันเลยครับผม ด้านหลังก็ทอดกันเรื่อยๆเลยครับผม
นี่ปล่อยให้ลูกน้องทำสองคนนะครับชิ้นละ20 บาท3ชิ้น50 บาทครับสตรอเบอรี่สดนะครับตอนนี้มากันโดดใหญ่เลยมีทั้งมะม่วงสุกมีทั้งสตรอเบอรี่สดครับหรือจะด้านน้ำแข็งใสนะครับตอนนี้โอ้ยร้อนๆอย่างนี้
ร้านนี้ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นกระดูกอ่อนหนังไก่
บรรยากาศร้อนๆนี่อยากจะทานน้ำแข็งสักแก้วนี่เดินดูกันได้นะครับ ทางด้านน้ำแข็งใสเรานะครับ
เอ็นไก่
ผมเริ่มแกงคั่วหอยขมนะครับเจ้าเก่าที่เก่านะครับวันนี้จัดกันแล้วนะครับมีทั้งใบ ชะพูนะครับหรือจะเป็นชะพูชะอมนะครับต้องการทานแบบไหนแบบตุ๊บไม่ตุ๊บก็มีนะครับนี่ครัวเสรีข้าวผัดคลุกกะปิมักกะโรนีครับเจ้าเดิมที่เดิมของเราครัวสุกี้นะครับนี่ สุกี้แดนแม่หอมนะครับเนี่ยหยุดวันเดียวนี่โคศกอยู่ทุกเลยนะครับนี่ไม่ได้แดนเมื่อวานนี้
มันก็เสิร์ฟกันเรื่อยๆเลยครับผม
วันนี้ก็เลยมาแดนให้ชุดใหญ่เลยนะครับสุกี้แดนแม่หอมนะครับสุกี้หมูที่ทะเลนะครับนี่ก็เดินดูกันได้เลือกกันได้
คุณแม่ค้าสวัสดีนะครับ ครับผม คุณลูกค้ามาซื้อบ่อยไหมฮะ อืม อร่อยไหมร้านเนี้ย อร่อยนะอยู่แถวนี้เหรอครับโอ้โอเคเลยมาอุดหนุนบ่อยนะครับครับสวัสดีครับผม
นะครับก็เดินดูกันไปเนื้อย่างโคขุนนะครับเก่าที่เดิมเป็นมาแล้ว
ครับ
เยอะแยะเลยนะครับมีทั้งลูกเนื้อลูกชิ้นหมูย่างนะครับย่างกันสดใหม่ๆโจ๊กหมูทรงเครื่องนะครับเจ้ากับเก่าครับโอ้โห
โอเคครับผม
มีโจ๊กหมูทรงเครื่อง นะครับมีจัดกันนะครับ ปลาดีนะครับ
ด้านหลังก็ทอดกันเรื่อยๆเลยครับผม
ผมเล่นไก่ย่างแม่ปานครับไม้ละ10 บาทครับปลูกกัน
นี่ครับมีเห็ดด้วยครับผม
มากันแล้วนะครับสลับ3 แพ็คร้อยครับนี่ก็เดินดูกันได้ครับ เกี๊ยวซ่าไดมาโลนะครับเจ้าเดิมที่เดิม นี่จัดกันเต็มมากันเต็มครับไม่สงวนจิตปลาทูนึ่งครับนี่เจ้าเก่าของเราเรื่องขนมลูกชุบครับวันนี้มากันหลายสีหลายแบบเลยนะครับ ครับก็อยู่ติดกับทางด้าน นี่ปลาส้มครับ ขนมลูกชุบนะครับนี่พ่อค้าลูกชุบไปไหนเนาะ ครับลูกค้าให้ไปแล้วลูกชุบ ก็เดินดูกันได้นะครับปลาส้มทอดนะครับเจ้าเก่าที่เก่า ปลาในนึ่งมะนาวครับเจ้าเดิมของเราครับนึ่งกันร้อนๆนึ่งกันใหม่ เราอยู่ให้ท่านได้เลือกกันเยอะแยะครับสำหรับปลาในนึ่งมะนาวครับกะเพรา โอ้โหมาแล้วนะครับสำหรับกะเพราปลาครับนี่ท่านใดอยากจะลองปลาก็ไปได้เลยที่กะเพราปลาครับ
ราคาชุดละ20 บาทครับผม
หอยแครงลวกครับเจ้าเดิมของครับวันนี้อยู่หลังเซเว่นเลยครับสำหรับหอยแครงลวกครับ
โอ้ยด้านนู้นก็
ต้นเดียวครับหมึกย่างไม้ยักษ์ครับไม้ใหญ่ๆนะย่างกันใหม่ๆสดๆครับนี่
ทอดกันเรื่อยๆเลยครับผม
อยู่กันด้านนี้เลยครับประเภทเชื่อมเชื่อมครับเชื่อมมันเชื่อมครับนี่มาเต็มแบบเจ้าเก่าที่เก่าครับ เจ๊พรตาแบบ ทอดไม่ทอด นี่ทำสดใหม่ๆครับสำหรับเจ๊พร ตาแบบเดียวครับหรือเจ๊พรข้าวต้มปู เดินเพิ่มครับโหยมาแล้วครับโอ้คนเก่าที่เดิมครับ เดินดูกันไปครับ น้องพรข้าวแต่น้ำแตงโม นะครับเจ้าเก่าที่ครับนี่กันใหม่ๆรับทอดกันใหม่ๆสดๆวันนี้เข้ามาแจมด้วยนะครับเขามีข้าวเกรียบเพิ่มแจมด้วยชาวใหญ่ ครับหรือว่าลูกชิ้นย่างนะครับวันนี้แน่นอนกันเลยนะครับสำหรับลูกชิ้นย่างเรา
ด้านนู้นก็ทอดกันไม่หยุดเลยครับผม
เห็ดสองค่ะ
คุณแม่ค้านี่รวมได้ไหมครับทุกอย่างเนี่ย
เราก็ต่อกันนะครับ
เหรอฮะโอเคครับผม
มาเดินกันได้เลือกกันได้เยอะแยะนะอยู่กัน อาหารการกินครับหรือจะเป็นด้านขนมเยลลี่นะครับเป็นหูด้านที่เดิม เยลลี่ร้านผมใหญ่นะครับนี่มาเลยแต่ด้านในด้านผลไม้ปอกนะครับ กันทุกปอกมะม่วงปอกฝรั่งปอก สำหรับผลไม้ปอกเรานะครับจากเก่าที่เดิมครับ น้ำพริกคุณนางนะครับวันนี้มาสำหรับพริกนางเรา ร้านนอกครับก็ได้ดูกันได้เลือกกันได้นะครับต้องการแบบไหนครับเราก็มาดูกันด้วยเลยครับทุกท่าน ป่าครับ มาลัยหนมไทยนะครับอยู่กันด้านนี้เลยครับติดกับ ครับมาลัยหนมไทยนะครับก็อยู่ติดกับด้านโตเกียวยักษ์ครับมามีทั้งข้าวเม่าคั่วและขนมถั่วตอกครับ ต้มยำหัวปลาแซลมอนนะครับวันนี้เห็นแน่นอนกันเลยครับเยอะแยะที่เก่าที่เดิมจัดเต็มมาเต็มครับหรือทางด้านสับปะรดสวนผึ้งนะครับวันนี้ปอกกันใหม่ๆสดๆครับมีทั้งขนุนปอกสับปะรดปอก หอมไม่ปอกมะม่วงไม่ปอกชมพู่ไม่ปอก ปอกสองอย่าง
ขายดีกันเลยทีเดียวครับผม คุณแม่ค้าขายที่นี่ทุกวันไหมครับ อืมตั้งแต่กี่โมงอะครับผม
เริ่มตั้งแต่บ่าย 2ค่ะ
จนถึงกี่โมงครับผม
ครับ ปัน
จนถึงประมาณ
ด้านปลานิลทอดนะครับโอ้โหนี่เลยนะครับสำหรับปลานิลสามรสเราครับมีทั้งลูกชิ้นระเบิดนะครับมีจะเป็นชุดครับเยอะแยะนะครับ
โอเคครับผม โอเค
ซุกี้นะครับขนมครกไส้ทะลักนะครับเจ้าเดิมที่เดิมโรตีสายไหมนะครับวันนี้มาแล้วตีกันแล้วนะครับนี่โอ้โหตีกันใหม่ๆสดๆหมดแล้ว
คุณลูกค้ามาซื้อบ่อยไหมฮะ อืม มาทุกวันเลยติดใจไหมฮะ
ตีหมดแล้วนะครับวันนี้เช้าหมดเอาละ
อ๋อสุดยอดเลยครับผม
นะครับวันนี้เช้าหมดเลยโรตีสายไหม นะครับนี่เพราะว่าเขาพักฟื้นนะครับเขาไปนวดมาครับไปนวดแขนนวดกล้ามมาเพื่อจะมาตีนะครับที่ตลาดคุณนายของเราที่อื่นตีไม่ได้ต้องมีที่นี่ที่เดียว <laughs> ครับสำหรับโรตีสายไหมครับทอดมันนะครับวันนี้ทอดมันปลาชุดละ20 บาทครับเจ้าเก่าที่เดิมนะครับอาจารย์ ครับแตงโมมาเลยครับวันนี้เจ้าเดิมที่เดิม
ตัวนี้เรามีผงกี่อย่างครับคุณแม่ค้า
อย่างเดียวค่ะพี่สูตรของทางเป็น
ครับเรามาดูกันได้ครับลูกยักษ์แตงโมลายสก๊อตมาเลยครับโอ้โหแน่นอนครับนี่แตงโมลายสก๊อตมาเลยครับโอ้โหอยู่กันด้วยเลยครับออกก็มีแช่เย็นเจี๊ยบครับ
อ๋อเป็นแฟรนไชส์นะโอเคครับผม ถ้าสนใจแฟรนไชส์ติดต่อได้ทางเบอร์โทรไหนครับผม
นี่เยอะ กับข้าวไทยๆครับเจ้าเก่าที่เดิมนะครับวันนี้ป้าลงเราจัดมาเยอะนะครับนี่ในด้านกับข้าว
โอเคครับผม
เมนูเด็ดๆครับมีทั้ง จับ
ก็ต้องเอาเบอร์หนูไปก่อนเพราะว่าตอน นี้หนูยังไม่ว่างเอาเบอร์เป็นไชส์
ได้ได้
ต
เบอร์คุณแม่ค้าก็ได้ครับผม
้มจับสามห่อร้อยนะครับนี่เป็ดพะโล้นะครับโอ้โหแน่นอนมาก
ครับ
790 4451
ครับ เยอะๆกัน
โอเคครับผม
เอาเหรอ พี่ไม่ได้นับ
นะครับหรือว่ามะยงชิดนะครับวันนี้มาครับมะยงชิดของเราครับวันนี้มาเหมือนเดิมนะครับสี่สาวเหมือนเดิม
ด้านนู้นก็ทอดกันไม่หยุดเลยครับผม
นะครับอยู่กันด้านนู้นเลยนะครับด้านข้าวผัดปูนะครับสำหรับมะยงชิดนะครับนี่หวานหอมน่าทานนะครับเยอะแยะครับขนมขบเคี้ยว10 บาทครับตื่นมาแล้วครับเดินดูกันได้เลือกกันได้เลือกที่หมูรับชนะนะครับโอ้โหแน่นอนไม้ละ10 บาทครับสลัดผักสลัดเลครับเก่าเก่าของเราครับหรือจะเป็นทางด้านขนมนะขนมถ้วยขนมหวานถ้วยละ10 บาทนะครับขนมไทยๆ10 บาทนะครับมีหลายอย่างนะครับนี่นะครับเจ้านี้ช้าหมดนะครับเนี่ยถ้าท่านใดซื้อช้านี่หมดเลยครับนี่เขาขายดีนะครับผมเขาหวานหอมทานนะ ครับสำหรับผมไทยครับมาเลย ก็เดินดูกันได้ น้ำจับ น้ำดื่มเพื่อสุขภาพครับนี่หลายอย่างแก้ร้อนในครับพร้อมกับทางด้านสตรอเบอรี่สดๆครับวันนี้ กันดู สตรอเบอรี่สดๆครับนี่โอ้โหเดินดูกันได้ครับต้มจืดเลือด นะครับเจ้าเก่าที่เก่าจัดเต็มมาเต็มครับต้มจืดเลือดหมูของเราครับหมู นะครับเลือกกันได้เลยครับต้องการทานแบบไหนนะครับมาตลาดคุณนายไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับหรือไม่ขนมเค้กนะครับโอ้โหนี้มาแล้วนะครับตอนละ20 บาทนะครับ ขนมเค้กเรานะครับ20 บาททานเปิดคนเดียวทานคนเดียวครับไม่ต้องกลัวครับหนูทานได้ ครับนั่นยำกันสดๆใหม่ๆครับยำปูม้าใหญ่ วันนี้มากันสดๆเลยครับปูม้าแบบอยู่กันด้านนี้เลยนะครับติดกับด้านคุณนางครับวันนี้ผมและครับเป็นตำรับเลย น้ำพริกคุณนางเรานะครับนี่ก็ได้ครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านทาร์ตฮ่องกงนะครับ ทาร์ตไข่ องนะครับนี่ซาลาเปาอบ มากเลยแบบเราอยู่ ปลาเตากันเลยนะครับมีทั้งกะหรี่ปั๊บโอ้โหเยอะแยะห่อหมกปลาช่อนครับเจ้าเดิมที่เดิมครับกับห่อหมกเรา มากันแล้วนะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับทั้งหมดครับท่านใดอยากจะทานห่อหมกปลาช่อนนะครับนี่เหลือไม่เยอะนะครับนี่ ช้าหมดเลย ดูกันได้ เหลือไม่กี่กระทงแล้วนะครับถ้าใครอยากจะสั่งพ่อค้าอยากสั่ง เหลือมาได้ครับตอนนี้โคศกอยู่กับห่อหมกปลาช่อน นะครับนี่ท่านใดอยากจะทานนะครับเหลือไม่ถึง10 กระทงแล้ว เลยนะครับที่เก่าที่ นะครับก็เดินดูกันได้เลยนะครับมาแล้วก็อย่าลืมนะครับเดินกันไปทั่ว ตาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับด้านใน เสื้อผ้าครับ มีท่านเลือก นะครับกันหลายอย่างหลายแบบนะครับทั้งเสื้อผ้าคุณน้องเสื้อผ้าสไตล์วัยรุ่นนะครับ โอ้โห มาเดินดูกันได้เลือกกันได้ครับหรือว่านี่เลยนะครับสตรอเบอรี่
คุณแม่ค้าครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับ
โอ้โหสตรอเบอรี่นะครับหวานมัน นะครับนี่หวานมันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวดูกันไป รับมีกันหลายอย่างนะครับโลละ50 บาทเองนะครับนี่โอ้โห
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการมาดูกันครับผม
ทำถุงละ 50 บาทนะครับ นี่ นะครับเราก็ดูได้เลยนะครับมากันแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันไปทั่วนะครับซื้อกับข้าวกับปลาก็อย่าลืมนะครับทะลุไปเสื้อผ้าอาภรณ์ เราก็มีหลายอย่างนะครับให้ท่านได้เลือกซื้อหากันเยอะแยะนะครับเสื้อผ้าคุณหนูคุณเสื้อผ้าสไตล์วัยรุ่นนะครับ